สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมที่ศาลรัฐธรรมนูญ ได้มีการจัดประชุมในวันนี้ที่ ยี่สิบ ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยมีกำหนดนัดไต่สวนพยานบุคคล กรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งผู้ร้อง ส่งคำร้องขอให้พิจารณาวินิจฉัย กรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผู้ถูกร้อง เป็นผู้ถือหุ้นในบริษัท ไอทีวี จำกัด มหาชน ซึ่งประกอบกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อสารมวลชนใดๆ อยู่ในวันที่สมัครรับเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อ เป็นเหตุให้สมาชิกภาพสส ของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สาม หรือไม่ และศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัย และสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สส นับแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัย ทั้งนี้การไต่สวนพยานบุคคลครั้งนี้ ศาลรัฐธรรมนูญอนุญาตให้เฉพาะคู่กรณี และบุคคลที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมรับฟังการไต่สวนเท่านั้น ไม่มีการถ่ายทอดการไต่สวนผ่านโทรทัศน์วงจรปิด ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ พรป ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ มาตรา สามสิบแปด และมาตรา ห้าสิบเก้า บรรยากาศบริเวณศาลรัฐธรรมนูญเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ในส่วนของการรักษาความสงบเรียบร้อยนั้น มีเพียงการนำแผงเหล็กมากั้นเท่านั้น ซึ่งพบว่ามีแฟนคลับพรรคก้าวไกลสามคน มาชูป้ายข้อความเขียนด้วยลายมือระบุว่า เรียกร้องให้กกต.ถ่ายทอดสดผ่านไอทีวี และไอทีวีอยู่ไหน อยากออกไอทีวี พร้อมทั้งกล่าวว่า อยากให้ศาลสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนว่า ถ้าเรามีปัญหาอะไรก็สามารถพึ่งพาศาลได้ จึงอยากให้ศาลเรียกความเชื่อมั่นตรงนี้กลับมา ทั้งนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาที นายแสวงบุญมี เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.พร้อมคณะ เดินทางมาที่ศาลรัฐธรรมนูญ ในฐานะผู้ร้อง แต่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนแต่อย่างใด เวลา เก้านาฬิกาสิบนาที นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ และประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค ได้เดินทางถึงศาลด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เพื่อเข้าให้การไต่สวนพยานด้วยตัวเอง พร้อมให้สัมภาษณ์ว่า รอวันนี้มานานที่จะได้มีโอกาสสื่อสารข้อเท็จจริง และตนมั่นใจในข้อเท็จจริงหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากศาล ส่วนรายละเอียดต่างๆจะเก็บไว้ในชั้นศาล แต่สิ่งที่จะเปิดเผยต่อสื่อมวลชนได้นั้น คือ ไอทีวี ไม่ได้เป็นสื่อแล้ว ไม่ได้ประกอบกิจการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และมีสื่อมวลชนยังได้รายงานว่า รายได้ทั้งหมดมาจากดอกเบี้ย หรือการลงทุนทั้งนั้น ฉะนั้นถ้าเทียบกับระบบยุติธรรม กับคำพิพากษาในอดีตมั่นใจว่า ไอทีวี ไม่ได้เป็นหุ้นสื่อแต่อย่างใด ทั้งนี้พร้อมที่จะตอบคำถามอย่างละเอียด ทั้งในแง่มุมของบริษัท ไอ ที วี เอง มั่นใจว่าจะใช้โอกาสนี้ในการพูดชี้แจงต่อศาลครั้งแรก นับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี และรอโอกาสนี้มานานพอสมควร เมื่อถามว่ามีความกังวลใจอะไรในคดี นายพิธากล่าวว่า ไม่มีข้อกังวลอะไรเลย ดีใจที่ได้มีโอกาสได้พูด ได้สื่อสารในมุมของเรา ซึ่งกกต.ก็มีหน้าที่ของกกต.ตนเองก็มีหน้าที่ของตน ถ้าเขาสงสัยข้อไหนเราก็ยินดีที่จะตอบคำถามให้สิ้นข้อสงสัย ทั้งนี้นายพิธาได้เดินทางมาศาลพร้อมทีมงานทนายความ และมีกระเป๋าเดินทางมาถึงสองใบ ซึ่งในนั้นเป็นวัตถุพยานหลักฐานต่างๆในคดี เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ